จะมาถ่ายทอดสดนะครับ การพ่นสีในกระบะนะครับ ให้ทุกคนดูกัน น้องช่างก็ได้พ่นไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องนะครับ เรามาดูพ่นรอบสองครับ สีในกระบะนะครับ กระบะเป็นรอยแล้วน้องช่างก็ได้มาขัดรูปพ่นใหม่นะครับ
กำลังโปรยครับ
กำลังโปรยใช่ไหมครับ น้องช่างบอกกำลังโรย รอบหนึ่งทีนี้จะมาพ่นรอบที่สองแล้วนะครับ ก็ดู ภาพในการพ่นของน้องช่างนะครับ ว่าน้องช่างเขาพ่นยังไงนะครับ ผม ช่างแหลมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา สวัสดีครับ ก็ดูภาพการพ่นของน้องช่างไปด้วยนะครับ ว่าพ่นในกระบะลักษณะการพ่นในกระบะช่างเขาพ่นยังไงนะครับ สีนี้คือสี ขั้นตอนเดียวเงาในตัวนะครับ สีขาวนะครับ ของรถเชฟนะครับ สีก็รหัสสีก็เบอร์ อะไรนะ โอ้ย โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ รหัสสีก็เบอร์ จี แซด เอ นะครับ นะครับก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะว่าพ่นไปรอบหนึ่งที่เขาโปรยเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ รอบนี้คือรอบกดตึงให้มิดตัวนะครับ กับการพ่นในกระบะจ็อบนี้กับช่างแหลมทองนะครับ ช่องช่างแหลมทองนะครับ ก็ดูภาพไกลๆนะครับ ตอนน้องพ่น ลักษณะการพ่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ช่างก็มาถ่ายทอดสดให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่า ช่างเขาพ่นสียังไงนะครับ เวลาเราเอารถเข้าไปพ่นที่อู่นะครับ บอกก่อนนะครับ วิดีโอนี้ไลฟ์นี้คือการพ่นนี่คือพ่นแบบธรรมดานะครับ เอาแค่พอใช้ได้นะครับ อย่างนั้นนะครับ โจทย์มาแบบนั้น นี่ก็คือวิธีการพ่นของน้องช่างนะครับ ก็ใครเข้ามาช่างแหลมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มารับชมถ่ายทอดสดของช่างกันนะครับพ่นก็ไม่นานหรอกครับใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีก็เสร็จนะครับ เพราะว่าการขัดการเตรียมพื้นเราก็ใช้ เวลาเตรียมนานแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ไลค์นี้ออกให้ทุกคนดูกัน กับงานช่างนะครับ งานช่างการพ่นสี รถยนต์นะครับในกระบะ กระบะลูกนี้ก็เป็นกระบะรถสี่ประตูนะครับ จะเป็นกระบะที่เล็กหน่อยนะครับไม่ยาว เทคนิคในการพ่นก็ดูนะครับช่างเขาพ่นยังไง ครับขอบคุณนะครับหนึ่งไลค์ที่กดไลค์ให้ช่างครับ พ่นก็พ่นอยู่ในห้องนะครับในห้องพ่น นะครับวิธีการพ่นในกระบะนะครับเราจะไล่จาก แบ็คหน้านะครับมา กระบะฝั่งขวานะครับน้องน้องน้องเริ่มจากตรงนั้นนะครับแล้วก็จะไล่ ไล่มาให้สุดสุดฝั่งนี้นะครับสุดฝั่งซ้ายนะครับดูวิธีการพ่นของน้อง ครับก็ ทุกคนก็เข้ามารับชม ดูการพ่นสีในกระบะ ของช่างทำสีรถยนต์กันนะครับผมคนที่บรรยายเสียงก็อยู่ หลังกล้องนะครับ ครับ นี่ครับน้องมาเติมสีนะครับเติมสีตรงนี้นะครับเป็นสีขั้นตอนเดียวนะครับเงาในตัวแล้วก็ hard นะครับ ใส่ hard ตัวเร่งแข็งนะครับ ในอัตราส่วนการผสมคือสี่ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ทินเนอร์ ตัวละลายตัวเจือจางก็แล้วแต่เราจะ ใส่นะครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
โอ้ลมบ่ น้ำบ่
ทำไม น้ำเหรอ
บ่ได้ใส่กระตักน้ำแล้วใส่บ่ได้
โอ้ขาดเลยเหรอทะลุเลย
มันท่านลมบ่ตก
อืม ปรับหัวกาใจขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมสตาร์ทตามหัวกาให้มันตกแล้วก็ขึ้นอีก
โอ้ค่อยกำลงแล้วมันโค้งเสีย
โอ้ เออครับ ครับก็พ่นไปด้วยติวงานไปด้วยช่างแหลม ครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาพ่นเสร็จเดี๋ยวช่างจะมา พาดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับครับผมเดี๋ยวทุกคนดูไปก่อนไม่ไหวครับละอองสี สุดยอดมาก
พ่อบอกว่ารอบเดียว
มิดหรือยัง
รอบต้นพ่อว่า เปลี่ยนเพื่อนสีด้วย
อ๋อมิดหรือยัง
ก็ทำบงเงาแล้ว
โอเคพอแล้วแค่นี้ขาว
มันข้าวมันเอ๋ข้าวมันมันหยาบ
โอ้โอ้โอ้ มีแผ่นปูอยู่ใช่ไหม
นี่
โอเคโอเค
เออพ่อเลย
เออพอแล้ว ครับเดี๋ยวก็มาดูครับงานหลังพ่นเสร็จนะครับช่างไม่ใส่หน้ากากนะครับไม่ใส่ไม่ได้ สีเนียนมาก ไหน
เปิดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ของแถมกู
เขามีแผ่นปู
แผ่นกูเลยอยู่นี่
อืมอืม ครับก็น้องก็ได้พ่นเสร็จนะครับ งานก็พ่นพอใช้ได้นะครับน้องบอกว่าพอหรือยังครับยังไม่มิดดีน้องบอก ไม่ไม่มิดคือตรงข้างล่างนะครับไม่ค่อยมิดเท่าไหร่แต่ด้านบนก็โอเคเป็นด้านที่โชว์ งั้นก็ซ้ำตรงนี้จังหน่อยก็ได้นอน ปล่อยให้เขาหมาดๆแล้วก็โรยๆซ้ำให้มันกบรอยรู นะครับ ก็ไลฟ์นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีขอบคุณทุกคนครับ นี่คือการ พ่นสีในกระบะนะครับ เอามาให้ดูพอสังเกตนะครับ ครับผมช่างแหลมไปแล้วสวัสดีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม